สวัสดีครับ มาอีกแล้วไดอารี่ที่2นี่ซอยบ้านผมเองนะครับ ขวามือนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ ร้านข้าวมันไก่ โคตรอร่อย <laughs> โคตรอร่อย ป๊าบเขาให้ เต็มลำเลย ไม่รู้ว่าอยู่มุมบอดหรือพี่เขาไม่ได้ดูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ขี่รถในกรุงเทพก็ต้องระวังแบบนี้กันนะครับ วันนี้จะไป Honda Big Wing ครับ ถนนลาดพร้าวนี่ก็ ต้องเลือกช่วงเวลาหน่อยฮะ ผมเลือกออกมาตอน 11 โมงกว่า ถ้าดูนาฬิกาตอนที่รถนะครับ ตอนออกจากบ้านก็ 11 โมง45 ซึ่งจริงๆแล้วผมมีนัดที่ Big Wing ตอน 11 โมงครึ่ง <laughs> แม่ เพลินไปนิดนึง ก็รถติดนะครับ แต่ก็ถือว่า อย่างนี้ยังเบาๆนะครับ ใครที่ขี่ ลาดพร้าวบ่อยๆ ช่วงนี้ก็ คงรู้ดีนะครับ โอ้โห ติดแบบ ติดไปไหนไม่รู้อะ มันจะเป็นเนี่ยนะฮะ ก็มุดไปมุดมาอยู่ มันจะไปเจอสี่แยก รัชดาลาดพร้าวครับ ซึ่ง ลาดพร้าวฝั่งเนี้ยนะครับ ฝั่งขาเข้าเนี่ย จะเป็นไฟแดงลูกเมียน้อยมาก คือ มันจะติดไฟแดงอะไรกันนานขนาดนี้ก็ไม่รู้ ฝั่งอื่นนี่เขาปล่อยกัน 2-3 รอบนะครับ ฝั่งนี้นี่ นานๆปล่อยที ทั้งๆที่รถก็ติดมากเนาะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันเป็นอย่างนี้มา หลายปีแล้วครับ เล่าให้ฟังนะครับ ไม่ได้บ่น เพราะว่าผมก็ใช้ชีวิตอยู่บนถนนเส้นนี้มาตั้งแต่เกิดอะครับ ขับรถเส้นนี้ประจำ ขี่มอเตอร์ไซค์เส้นนี้ประจำครับ
ฉันนั้นเฝ้ารอที่จะขอเธออยู่บนคนละทางเดียวกัน จะต้องเดิน
จริงๆแล้ว 500F คันนี้นะครับ คันที่ผมขี่อยู่เนี่ยเป็นรถที่ผมยืมจาก Honda Big Wing มานะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยเขาก็นัดไปให้ประกัน มาตรวจสภาพ เพราะว่ามันเป็นรถที่ลูกค้าเอามาเทรดนะครับ เป็นคันใหม่ไปก็คันนี้ก็จะเป็นรถมือสองนะครับ ก็ยังทำเอกสารประกันไม่เรียบร้อย คือประกันคุ้มครองแล้ว แต่ว่า ยังไม่ได้ตรวจสภาพรถแค่นั้นเอง ผมก็ขับไปตรวจสภาพรถ นะครับ เพลงที่ฟังอยู่นะฮะ ก็เป็นเพลงของวงผมเองนะครับ So After Six นะครับ ถ้าชอบก็ลองหาฟังได้นะครับ โฆษณานิดหน่อย เวลาผมไปบิ๊กวิงนะครับผมจะไม่ค่อยชอบวิ่งลาดพร้าวยาวๆผมจะชอบเข้าซอยภาวนา แล้วไปทะลุตรง ติดกับบิ๊กวิงเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็กำลังจะทะลุนะฮะ ซอยข้างหน้าเนี่ยเพราะว่าลาดพร้าวนี่ผมจะไม่ชอบช่วงสะพาน2โชคชัย4เลยโชคชัย4ไปนี่แบบ โอ้โหการจราจรวุ่นวายมากผมไม่ชอบเลยเนี่ยเข้าซอยมาแล้วนะครับ ใครที่ จะวิ่งเส้นนี้แล้วไปออกเลียบทางด่วนนี่ผมก็แนะนำนะเพราะว่ามันเป็นเส้นที่ ตัดเวลาไปได้เยอะเลยแหละ นะครับนี่ผมเข้าซอยมา 11:52 ก็ขี่ไปเรื่อยๆไม่ได้ขี่เร็วนะครับ แต่ก็วันนี้ก็ มี ใช้ความเร็วบ้างนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมก็กลัวเขาจะรอนะนัดเขา 11:30 น นี่ 11:53 แล้ว แต่ก็รีบยังไงก็อยู่บนพื้นฐานความปลอดภัยนะครับปลอดภัยไว้ก่อน เนี่ยนะฮะก็เข้าซอยมา เมื่อกี้เลี้ยวขวามาทางที่เขียนว่าไปวัดลาดพร้าวนะครับเดี๋ยวเราก็จะเนี่ยขึ้นสะพานข้ามคลองลาดพร้าว ลาดพร้าวอะไรล่ะคลองลาดพร้าวนะครับนี่ก็มาถึงวัด ลาดพร้าวแล้ว วัดนี้ผมมาใส่บาตรบ่อยนะครับ ตอนเช้าๆนี่ก็จะมีพระหลายรูปเลยครับแล้วก็มีอาหารขายด้วยใครที่ไม่ได้สะดวกที่จะทำกับข้าวทำอาหารมาก็มาซื้อที่นี่ได้นะครับผมก็เคยซื้อกับข้าวที่นี่กลับไปกิน ที่บ้านเหมือนกันก็อร่อยนะ ไม่ใช่รสชาติแย่นะครับก็รสชาติดีทีเดียว ก็สวยงามนะครับวัดลาดพร้าว คนจะเยอะนิดนึงรถจะเยอะหน่อยนึงเพราะว่าที่วัดก็เปิดให้เป็นทางลัดนะครับ แต่ก็ต้องสังเกตไฟแดงหน้าปากซอยกับ ทางเข้าทางซอยภาวนาดีๆนะครับถ้ามีไฟแดงติดเนี่ยแสดงว่าวันนั้นมีเผาศพนะครับผ่านไม่ได้ นะครับนี่ก็มาทะลุเส้น ลาดพร้าววังหินนะครับก็ออกมาทะลุก็เลี้ยวขวามาแบบเมื่อกี้นะฮะก็ตรงมาเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะมาทะลุโชคชัย4โชคชัย4นี่ก็โอ้โหปั่นจักรยานเล่นตั้งแต่เด็กๆนะครับ มีบ้านเพื่อนอยู่โชคชัย4หลายคน ตอนเรียนก็ นั่งรถเมล์มานะครับแล้วก็ ต่อกระป๋อหน้าปากซอยเข้าบ้านเพื่อนนะครับแล้วก็เอาจักรยานเพื่อนขี่นะครับตอนเด็ก ผมมี BMX เพื่อนมีเสือหมอบผมว่าเสือหมอบมันเท่กว่าก็เลยเอาเสือหมอบเพื่อนปั่นเสร็จแล้วก็ซื้อ ขี่กลับบ้านโอ้โหโดนพ่อด่าเละ
จากกันไปก็นาน
เลี้ยวขวาเข้า
แต่มันดูชื่นชา
ซอยกองปราบนะครับ <coughs> ก็จะมาทะลุ
ดังเวลาที่แกล้งฉัน
ลาดพร้าว 71 นะครับ ฝั่งตรงข้าม ซอยกองปราบก็จะมีดังๆก็โจ๊กกองปราบนะครับก็คงเคยมากินกันนะครับติดโจ๊กกองปราบก็มีร้านขน
แต่ก็คง ไม่นาน ที่จะลืมว่าเคยรักกัน
มไทยขนมหวาน อร่อยโคตร
ลืมเธอคนนั้นที่ทำให้ใจ
นะครับผมก็ชอบมากินเหมือนกันนะครับกลางคืน
เจ็บปวด
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกินแล้วครับกำลัง
ฉันจะเหมือน
ควบคุมน้ำหนักครับ
เป็นคนเดิมที่แข็งแกร่ง อาจจะเคย
อันนี้เพลงที่2ของวงแล้วนะครับก็เป็นเพลงของวงผมอีกเหมือนกันนะครับชื่อเพลงว่าเวลาเพลงแรกชื่อเพลงว่าคนละทางเดียวกันเดี๋ยวหยุดพูดแป๊บหนึ่งนะครับเบสช่วงนี้เพราะครับ
เวลาจะช่วยให้ลืม
ก็ฟังเพลง วงผมไปด้วยนะครับดู วิวไปด้วยเพลินๆนะครับ เป็นไดอารี่ที่2ของผมซึ่งตั้งใจว่าจะทำไดอารี่ เป็นอย่างนี้แหละขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ถ่าย GoPro แล้วก็ พูดไปด้วย เก็บไว้เป็นไดอารี่ส่วนตัวนะครับไว้ดูเล่นใน YouTube นะครับอ๋อลืมบอกไปวันนี้วันที่23 กุมภาพันธ์นะครับ มาทะลุเลียบทางด่วนแหละ จริงๆผมตั้งใจว่าจะ ถ่ายทั้งขาไปแล้วก็ขากลับนะครับแต่ว่า <coughs> ผมถ่ายได้แต่ขามาบิ๊กวิงอย่างเดียวเพราะว่า ผมว่ากล้องผมแบตคงเสื่อมอ่ะเพราะชาร์จมาเต็มแล้วนะครับก็เนี่ยถ่ายมาจากบ้านมาถึงนี่พอขากลับ เปิดกล้องใหม่จะถ่ายขากลับก็เปิดแล้วก็ดับเปิดแล้วก็ดับ โอเคถึงบิ๊กวิงแล้วนะครับขอให้มีความสุขทุกท่านขอบคุณที่ดูครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อ๋อมีเครดิตท้ายด้วยลืมบอกอย่าเพิ่งปิดนะครับ